อ่ามาถึงช่วง
เวทีเพชรไทยค่ะ
อ่าบอกว่าใครนะใครจะมานะ
อย่าง อ้าวหมอลำนักร้องลูกทุ่งหมอลำบ้านนา
อ่า
มีคุณสมบัติเยอะแยะมากมายค่ะพี่หม่ำ
ครับลีลา
ลีลาดี
อืม
หมอลำเด่นเต้นก็ถึงซึ้งก็ได้
อืม มาอ่า
อ่า ชื่อก็เพราะด้วย
ชื่ออะไรฮะ
ชื่อไหมไทยใจตะวันค่ะ
อ่า
บ่เสียใจเลย เคยอกหัก เมื่อได้มารู
ครับ สวัสดีค้รับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับด้านนู้นนะครับคุณน้ำพึ่งครับอ่ารองเท้าเรื่องอะไรวะเนี่ย
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ โอ้โห วันนี้เขาแต่งชุดเป็นแบบโทนทหารเลยนะคะ
รองเท้า
เออ
ครับโดยปกติชุดนี้ก็คือชุด ในปกอัลบั้มชุดนักสู้หัวใจเซิงครับผม
เออ
ในชุดนี้คือชุดในอัลบั้มนักสู้หัวใจเซิงชุดที่เท่าไหร่ฮะเนี่ย
อือฮึ
ชุดที่สองครับเป็นชุดใหม่ล่าสุดครับผม
ชุดใหม่ล่าสุดชุดที่สองนะครับชุดแรกอะไรนะฮะ
ครับผม บ่าวพันธุ์พื้นเมือง
เพลงเมื่อกี้นี้ใช่ไหมชุดแรก
ครับผม
อ๋อจริงๆแล้วผมเป็นแฟนเขานะ
พี่ชอบผู้ชายเหรอ
ใช่
อ๋อ
ชอบเพลงผู้ชาย ชอบเพลงผู้ชายก่อนหน้านี้ก่อนที่จะมาเป็นไหมไทยเนี่ยเป็นไหมมัดหมี่ที่ไหนมาก่อน
อ๋อ
ชีวิตได้ไปเป็นหมอลำโอ้ยมาแล้ว ครับนั่นที่ปีหนจังเลยมีโอกาสได้มาออกรายการโทรทัศน์นะครับอาจจะ เป็นการเกื้อเขินนิดหน่อย
ตอนนั้นนะฮะเดี๋ยวต้องแปลก่อนนะฮะตอนนั้นนะครับที่ที่คุณไหมไทยเนี่ยอาจจะ
นั่นน่ะสิคะ กำลังงง
พูดภาษากรุงเทพไม่ค่อยแข็งแรงเท่าที่ควร ฉะนั้นแล้วผมจะต้องเป็นโซ่ที่จะต้องแปลให้เขา
ล้า
เป็นล่ามตอนที่เขาเล่นหมอลำอยู่ตอนนั้นช่วงเป็นวัยรุ่นนะฮะ
ครับผม
เล่นหมอลำอยู่คณะวงอะไรนะฮะวงอีหยัง
ตั้งแต่กี้อยู่วง
ตั้งแต่กี้ก็คือเมื่อก่อนนั้นนะฮะ
หลาย ตั้งแต่กี้
ครับผม
อยู่หลายวงครับผม
อยู่หลายวงอย่างเช่นนะวงแรก
บ่ว่าจะเป็นวงอังคารเจียววิเศษก็
อังคารเกี้ยววิเศษนะครับชื่อชื่อวงนะ
อ่า
ครับผม
อังคารแก้ววิเศษ
อังคารแก้วนะ
แก้ววิเศษ
อังคารแก้ววิเศษไม่ใช่เกี้ยวนะแก้ว
อ่า
ออกเป็นเสียงเกี้ยว อังคารเกี้ยววิเศษ
แล้วก็มาอยู่ ล่าสุดสุดท้ายก็คือคณะ เสียงอีสานครับผม
เสียงอีสานคุณคุณแม่นกน้อยคุณพี่นกน้อยเนี่ยนะ
คุณคุณแม่นกน้อย
คุณพี่นกน้อยเนี่ยฮะก็เป็นวงที่คนอีสานก็คงจะรู้กันดีนะครับว่าเป็นวงที่มาตรฐานแล้วก็เป็นวงที่ใหญ่ผมคนหนึ่งแหละครับ <coughs> ที่ชอบพรศักดิ์ส่องแสงนะครับผม
ไม่ใช่ค่ะไหมไทย
ตอนนั้นตอนนั้นตอนนั้นผมชอบพรศักดิ์ส่องแสงแต่ตอนนี้ชอบเสียงอีสานดูประจำซื้อซีดีมาดูประจำเลยซื้อของแท้ด้วย
ครับผม
<laughs>
เดี๋ยวก่อนอยากจะรู้พี่ไหมไทยเนี่ยเขา
ทั้งพุ่นทั้งพุ่นเขาถามทั้งพุ่น
เขาร้องหมอลำใช่ไหมคะ
ครับผม
เอามือออกอืม
พี่ไหมไทยร้องหมอลำแต่หนูอะอย่างพี่คนอีสานเนี่ยพี่ก็จะรู้แล้วว่าหมอลำความเป็นมาอะไรแต่หนูไม่รู้จริงๆเผื่อผู้ชมทางบ้านด้วย
เฮ้ย ลำไม่เหมือนกันนะมีลำเพลินมีลำเดินลำภูไทยลำซิ่งแม่นบ่
ครับผม
คนละอย่างกันถ้าเป็นลำลำเรื่องต่อก่อนเนี่ย มันจะไปอีกอย่างหนึ่งนะลำเรื่องต่อกรไปอีกอย่างคุณไหมไทยจันทวันผมอยากให้คุณไหมไทยเนี่ยช่วยลำเรื่องต่อกรสักนิดนึงลำเรื่องเกี่ยวกับว่าเออคุณรักคุณน้ำผึ้งเงี้ยแต่ว่าเขาเป็นลูก
โอ้ยอย่างนี้ไม่ยาก
เขาเป็นลูกเขาเป็นลูกคนคนคนรวยแล้วมันคนจนเอาเอาสักท่อนหนึ่งสักท่อนหนึ่ง
ครับผม
โอ้ยเขามีท่าแท้ของเขานะ
น้ำพึ่งเอ๋ย เจ้าผู้งามญาติปาง ปานธิดาปั้นแต่ง ว่าจังใดล่ะคำเพงพ่อมีใจให้อายพ่อสิได้บ่ละนาง
แม่ละไหมไทยไหมไทยจีบเลยไหมไทยจีบเลย จีบเลยไหมไทย
เอาสำนีละ
โอ้ย ไหมไทยหักน้ำผึ้ง ละสิว่าจังใด อัดรายการแล้วไปกินข้าวกับไหมไทยมา พอกินแล้วสิพาไปต่อ แถวที่มืดมือ เออเนี่ยเขาเรียก
เขาไม่ร้องอย่างนั้นหรอกพี่หม่ำ
เขาเรียกลำเดินเขาเรียกลำลำลำเรื่องตะกอนเอาน้ำผึ้งร้องตอบ
พี่
ร้องตามพี่
โอเค
ไอเอ๋ย
อ้ายเอ๋ย
ไอใหม่ไทยเอ๋ย
อ้ายไหมไทยเอ้ย
อย่ามาตีแถลงลม
อะไรนะตีแถลงล่ม
คือเป็นคำพ่อปดแบบว่าจะมาโกหกนะ อย่ามาตีแถลงลม
อย่ามาตีแถลงลม
ให้น้องตรมใจตายเออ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 
พี่ร้องเองเถอะยากมากอะหมอลำอะ
มันต้องใช้เสียงแบบนี้
ยากมากแล้วคุณไหมไทยเข้าวงการมาได้ยังไงล่ะคะ
เดินเข้ามา
ใช่ เข้าวงการร้องเพลงมาได้ยังไงคะ
ผู้ใด เออผู้ใดไปพ่อผู้ใดไปเจอหรือว่าไฟใหม่ก่อภัยแลนออกมา
ตอน บอแมนนะครับตอน
<laughs> บ่แม่นบ่
ตอนแรกนั่นก็คือคุณพอนะครับคุณพอ ผ้ามานะครับผ้ามาเขาอยู่กับวงหมอลำถ้าพี่น้องแฟนเพลงเคยติดตามชมคงสิเห็นนะครับในรูปแบบการแสดง คอนเสิร์ตหมอลำนะครับ
เป็นคอนเสิร์ตหมอลำด้วย
ของ หมอลำของวงไหมไทย
ของวงไหมไทยใจตะวันครับ
พอตอนนี้ก็ยังเปิดอยู่
ครับผม
ชุดเขาสวยมาก
อลังการ
ใช่ค่ะจุดเด่นเนี่ยคือที่ชุดเขาเลยค่ะอยากเห็นไหมคะ
ไม่ต้องพูดถึง ครับ อืม อะไรนะ
อยากดูชุดไหม
ชุดที่เวลาคุณใส่ที่จะไป ร้องไปลำสมัยก่อนเนี่ยเหรอ
อ๋อ โดยปกติแล้วเนี่ยผมก็จะใส่ชุดอ่าชุดเพชรหรือว่าชุดคริสตัล
ตอนตอนที่เล่นตอนที่เล่นหมอลำอะนะ
นี่
ครับผม
ต้องเขาเรียกใส่ชุดเพชรเหมือนลิเกป่ะเหมือนขึ้นลิเกป่ะ
อ่าคล้ายๆกันนะครับ
คล้ายๆกัน
ครับผม
อ่าตอนนั้นนะตอนที่เป็นเป็นพระเอกไอ้หมอลำอะนะเป็นลำเรื่องต่อกรนะนะ
ครับผม ครับผมแต่ว่าอยากจะอยากจะใส่ชุดชุดนี้ให้พี่น้องแฟนเพลงแฟนหมอลำได้เบิ่งแต่ว่าโอกาสหรือว่าเวลาคงจะแต่งตัวบ่ทันแต่
อืม เปลี่ยนชุดไม่ทัน
ครับผม
เปลี่ยนชุดไม่ทันก็เลยพี่คนใส่แทนว่างั้น
มีครับมีผู้ใส่แทนพระเอกรูปหล่อ
เออเอาที่จริงแล้วคุณไหมไทยบอกว่าถ้าลำเรื่องต่อกรเนี่ยใจจริงแล้วอยากจะใส่ชุดให้มันเต็มๆแล้วกลัวเสียเวลาก็เลยมีคนมาใส่แทนตอน
อยากเห็น
ครับผม
นี้มีลูกน้องมาใส่เรียบร้อยยัง
มีมาแล้วครับผม
ต้องหล่อเท่านั้นนะถึงจะใส่แล้วดูดีเหมือนเขานะ
ต้อง พร้อมพร้อมแล้วพร้อมแล้ว
พร้อมแล้ว
พร้อมแล้วครับผม
มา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 ครับเชิญนะเชิญครับเชิญครับใครอ่ะ
ครับผม อ่ะเพื่อการเสียเวลานะครับเบิ้งครับผม
เดี๋ยวนะ นี่คือชุดจริงป่ะ
ชุดจริงครับผม
ของคุณไหมไทยเลย
ครับผมใส่เป็นประจำครับผม
ชุดนี้เป็นประจำเลย
โอ้โห
ใส่เป็นประจ
เอ อ
เดี๋ยวมันวับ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 ปิ้งปิ้งหมดเลยนะ
ทำไมครับ ทำไม
เดี๋ยวมันแตกมันเปี้ยมันแน่นอยู่ เหมือนข้าวหลามที่สุกแล้วมันกำลังจะแบบดีดออกจากกระบอกอะ
เดี๋ยวดูข้างๆชุดซะก่อนนี่พี่หม่ำดูดูดูพี่ทัฟฟี่
เออ เพชรโอ้โหละเอียด
เนี่ ยซีทรู
เออละเอียดละเอียด
เซ็กซี่
เพื่อเป็นการระบายความร้อนใช่ไหมครับ
ำระบายความร้อน
ใช่ไหมฮะ
ครับผม
จะได้ไม่มีเหงื่อไหลเนาะ
ครับผม
งั้นเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวชุดมันปลิชุดมันปลิเดี๋ยวคุณทำปากตามคุณลำแล้วทำปากตามเดี๋ยวให้คุณไหมไทยเป็นคนร้องเอ
ครับผม
อเออเออมามาอ้าวลองนะ
เสียงหวานหวานคงจำได้ นี่คือเสียงไหมไทย เป็นบ้านใกล้จำได้บ่ หากเคยชมติดต่อคงสิโอ
เดี๋ยวเดี๋ยว
จื้อได้
เดี๋ยว ดูซิงปากสิ
ก็ ผมคนอีสานที่ไหนล่ะ
นี่ดูนี่
ยังไงอะ
เสียงหวานหวานคงจำได้ นี่คือเสียงไหมไทย เป็นบ้านใกล้จำได้บ่ หากเคยช่องติดต่อคงสิพอ
เดี๋ยวไอ้ช่วงเนี้ยมาเป็นคำๆหน่อยสิ
นั่นแหละช่วงนี้แหละที่มันติดเนี่ยแหละ
มาเพียบเลย อ๋อไม่เป็นไรเอาเท่าที่ได้เท่าที่ได้
ครับผม
เดี๋ยวคุณเล่นเป็นมิวสิกเลยนี่น้องคนนี้เข้ามากับคำว่าใช่
เออดีเลย
เดี๋ยวเป็นมามาบอกว่าเขาคนนี้คือใช่อืมนะได้เปล่า
เป็นนางเอก
เดี๋ยวพี่พี่เล่นให้ดูครั้งหนึ่ง
อ่า
พี่เล่นให้ดูครั้งหนึ่ง
พี่ทัฟฟี่ดูเอาไว้
รู้ไหม
บ่เสียใจเลย ที่เคย อกหัก เมื่อได้มารู้จัก คนเป็นตาคือเจ้า
เดี๋ยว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 
คนกำลังใส่อารมณ์เนี่ย
จับแล้วทำไมต้องอย่างนี้ขึ้นมา
ก็คือเสียใจไงกับคนที่ผ่านมา
เพราะอะไร เสียใจไหมปิดตาปิดตาดิ
ปิดตาไม่ได้คน
ร้องไห้อะ
ร้องไห้คือเสียใจคือว่าไม่อยากให้เห็นนอกจากน้ำตาไหลแล้วไม่อยากให้เห็นขี้มูกตัวเองไหล ปิดเอาไว้จำได้นะ
จำได้ครับ
ไป
บ่เสียใจเล
หน้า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 
ย ที่เคยอกหัก
นั่งลงนั่งลงนั่งลง
เมื่อได้มารู้จัก
เดี๋ยว
นั่งไม่ได้
นั่งไม่ได้พี่
ชุดมันเปรี้ยว
ชุดมันเปี้ยดิ
เอ๊
มีท่ายืนเท่ๆแทนไหมคะ
ไม่ได้มันต้องมันต้องคุกเข่าอย่างนี้ มัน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 เดี๋ยวไม่ไม่ไทยเจ้าเจ้าเล่นได้ปะ
ครับผม
ผมร้องพี่เล่น
เออ ไปเออ
บ่เสียใจเล
นี่
ย ที่เคยอกหัก
เดี๋ยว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 
โยกเป็นแรปเตอร์เลย
อะไรอ่ะอ่าอ่าไก่งวงจะหาอะไรกินเหรอ อันนี้เป็นบทบาทนะอ่าอ่ามามา
ครับผม
เมื่อได้มารู้จัก คนเป็นตาคือเจ้า
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว สำเนียงให้ได้ดิสำเนียงอ่ะ
อายเคยเสียใจ
บ่เสียใจเลย
อีอี
นี่ ที่เคยอกหัก
เคย โอ้ โอ้ร้องไงฮะ
เฮ้ย กูจะร้องเอง คือพูดกลบเกลื่อนไปแค่นั้นเอง เขาจับมือเขาจับมือขวาด้วย เด้เด้ บ่เสียใจเลย เคยอกหักไปหาไปหาเขา ที่ได้มารู้จัก เออจับไปจับไปเออจับไปเออจับไปจับไปเออโอ้โห
เมื่อกี้ผู้กำกับก็ทำแค่แค่จับไปเฉย
โอ้นี่รูปด้วย
นี่รูปด้วย
โอ้ ขากหน้าไหมไทยขากหน้า เอาจริงเด้อหมอเนี่ย
ครับผม
สมนามสกุลเลยนะนามสกุลเลยนะใจตะวัน
โอ้ กะ กะว่าแซะห้างน้ำพึ่งเลยเนาะ โอเคอ่ะนี่ก็เป็นชุดหมาลำมานะ
ค่ะ
อ่า
ครับผม
ขอบคุณคุณท็อฟฟี่นะขอบคุณท็อฟฟี่ครับขอบคุณครับ
ครับครับครับ
ขอบคุณมากค่
ครับผม
ยกไม่ขึ้นเลยเนี่ยตึงมากเลย
ะ จะสวยจริงๆนะพี่หม่ำนะ
อ่าครับ
เอาละค่ะวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณคุณไหมไทยใจตะวันมากๆเลยนะคะ
ครับอ่าขอบคุณหลายๆขอบคุณหลายๆเด้อ
ค่ะขอบคุณมาก
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณ
ค่ะ
อ้าว
ครับ
ก่อนจะ
ค่ะ
มีเพลงมาฝาก
อ๋อแถมเพลงให้อีกแล้วค่ะ
แถมอีกแล้วแถมอีกแล้วในอัลบั้ม
นักสู้หัวใจเซิง
ด้วยเพลง
ใจบ่มักดีครับผม
ใจ บ่มักด เดี๋ยวจะได้ฟังกันนะครับ
ร้องเป็นติ๊กชิโร่เลยนะเนี่ย
เมื่อเขาลองแบบนี้เลยใจ บ่มักดีลมที่มอเตอร์ไซค์อ่าไปดูดูเอ็มดีด้วยร้องท่ามสายฝนด้วยใจ บ่มักดี
โอเคเราไปฟังกันดีกว่าค่ะ
ไปฟังเลยนะอ่าไหมไทยใจตะวัน
ค่ะ
สมแล้วบ่ ใจบ่มักดี ได้หูรสชาติแล้วตี ว่าเจ็บมันเป็นจังใด สมแล้วละบ่ ใจบ่มักดี จังใดละที่มี คนเก่งคือน้ำตาไหล เมื่อเธอบ่งอ จังหูจักเสียดายเจ็บไปพอเด้อใจ ล้างโทษที่บ่ลืมตา